กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราพรยรังสีค่ะ ก็พาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของการบ้านที่ลูกค้าเราส่งมานะคะ อันนี้ ที่มาให้ดูเนี่ยน่าจะเป็นต้นทุเรียนที่จังหวัดเลยนะคะ จากคุณพิสิทธิ์นะคะ อันนี้จะเป็นใบทุเอ่อใบใบทุเรียนค่ะ ใบทุเรียนเป็น เป็นทุเรียนที่ปลูกต้นด้วยต้นทุเรียนป่านะคะ แล้วเสียบกิ่งด้วยหมอนทอง ก็อันนี้ก็ น่าจะเป็นมือของคุณต้นพิสิทธิ์นะคะ อยู่จังหวัดเลย ซึ่งเป็นเคยเป็นอดีต ซี อี โอ ที่สร้างวังน้อยนะคะ สร้างวังน้อยไก่ฟ้าวังน้อย ก็ตอนนี้ท่านก็ไปซื้อที่ตรงเนี้ยโหเป็นพ่อเลี้ยงราคาสามร้อยกว่าไร่นะคะทำ ทุเรียนแล้วก็มีทั้งสวนยางพาราแล้วก็ หลายอย่างเลยค่ะ เป็นทั้งพวกเงาะอะไรด้วย ทีนี้ท่านก็ให้มาดูว่าใบนี่สวยมาก ไม่มีแมลงรบกวนเลย จะเห็นไหมคะว่าเป็นสีเขียว สมบูรณ์มาก ไม่มีหยักเลยนะคะ ไม่มีการขาดธาตุอาหารเลยนะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยว <coughs> อันนี้ของพี่เจ้านางนะคะ เห็นไหมคะว่าใบทุเรียนนี่ยาวเท่าหน้า <laughs> ยาวเท่าหน้าของพี่เขาเลยนะคะ จะหลดปลายคางเลย เกือบครึ่งศอกนะคะเนี่ย เกือบศอกนะ อ่ะเดี๋ยวน้ำอ้อยพามาดูของสวนคุณพิสิทธิ์ก่อนนะคะ คุณพิสิทธิ์ส่งกันบ้านนี่นะคะ อ่าคุณพิสิทธิ์ก็จะบอกว่าเออส่งรายงานคุณน้ำอ้อยครับ เงาะทุเรียนสี่ปีนะคะ ก็มาดูชิว่าสวนของคุณ อันนี้จะเห็นได้ว่าเราจะสงสัยนะคะว่ามันเป็นต้น โกโก้หรือว่าเป็นต้นเอ่อต้นกระท้อนกันแน่เนาะแต่เรามาดูใกล้ๆปรากฏว่า <coughs> เป็นต้นเงาะนะคะ เงาะที่ใบเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าใบเนี่ยนะคะ เดี๋ยวไม่ซูมให้ดูนะคะ ใบเงาะเนี่ยคือมันมันมันเป็นใบที่มีขนาดกว้างมากเห็นไหมคะ นี่เห็นมือเราว่าขยุกขยุยใช่ไหมคะ มือกว้างเนี่ยประมาณเกือบคืบนะคะ ยาวเนี่ยประมาณเกือบครึ่งศอกเขาถามว่าต้นเนี้ยมันเป็นต้นเงาะหรือต้นเอ่อต้นขนุน บางคนมาเห็นนี่เอ๊ะ มันต้นกระท้อนหรือว่าต้นขนุนกันแน่นะคะ ด้วยธาตุอาหารที่เราส่งเข้าไป อันนี้ของคุณ คุณต้นพิสิทธิ์นะคะ ส่งมาขนาดใบจะกว้าง อันนี้ขนาดเราเห็นในรัศมีที่เขาถ่ายไกลมากนะคะะคุณพิสิทธิ์ถ่ายถ่ายถ่ายต้นนี่ไกลพอสมควร ทีนี้เราก็ซูมมาให้ดูนะคะว่าจะใช้กล้องเราซูมมาให้ดู นะกล้องของพี่เขาก็โอเคเชียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าใบเนี่ยเราก็จะงงว่าเอ๊ะใบโกโก้หรือว่าเป็นใบกระท้อนกันแน่ ใบใหญ่มาก ขนาดใบที่ใครเข้าไปดูงานที่คุณต้นนี่คือตกใจเลยค่ะ ขนาดใบที่กว้างเท่ากับใบพวกใบกระท้อนเลย แล้วก็ยาวเนี่ยประมาณเกือบ เกื <coughs> อบเกือบศอกเขาเลยบอกว่าเฮ้ยนี่มันต้นต้นใช่เหรอต้นเงาะ น่าจะเป็นต้นนี้นะคะ ที่เป็นต้นต้นเงาะต้นนี้ ที่หลายคนก็ถาม แม้แต่ใบลำไยเนี่ย ถ้าใบลำไยก็จะกว้างขนาดนี้แล้วก็ยาวเป็นศอกเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นซิท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นต้น ทุเรียนเนาะทุเรียนนะคะ ทุเรียนของคุณต้นเป็นยังไงบ้าง ดูซิ ก็เขียวมากนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น อ่ะ นี่มาซูมให้ดู ค่ะ ก็จะเป็นแตกยอดต่อเนื่องนะคะ แตกยอดต่อเนื่อง มีข่าวมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ ที่เมื่อวานเนี่ยมีลูกค้าล่าสุดนะคะ อันนี้ของของคุณต้นเนาะ ลูกค้าล่าสุดจากจังหวัดอุดร ใช่ น่าจะเป็นอุดรค่ะ ชื่อคุณเจ๊กนะคะ ก็ รู้สึกว่าไประเหเร่ร่อนจากที่อื่นเยอะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ทีนี้ก็มีต้นปาล์มนะคะ ที่ปลูกไว้กับต้นทุเรียน ปรากฏว่าเขาก็โทรมาหาน้อยนะคะว่า โอ้พี่ผม <coughs> ทำหลายรอบดิเจ๊งไปหลายรอบแล้ว ก็อยากจะฟื้นมัน เราก็เลยทำการตัดต่อให้ คุณเจ๊กใหม่นะคะ ทีนี้ก็คือพอคุณเจ๊กไปใส่อันนี้ของพี่เจ้านางนะคะ ที่เขาสะพรึง ก็จะเป็นร้านกาแฟใหญ่ที่เขาสะพรึงเลย ทีนี้คุณเจ๊กก็บอกว่าพี่เอ่อผมจะโทรมารายงานพี่ว่า ใบเอ่อเห็นเห็นไหมคะใบทุเรียนเนี่ย <coughs> เพราะฉะนั้นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมใช้ของเราแล้วเนี่ยเห็นผลได้เร็วมาก เพราะเราส่งธาตุอาหารไปในระดับที่เร็วมาก เพราะว่าการันตีอยู่ที่สามวันเจ็ดวันสิบห้าวันต้องรู้เรื่อง แต่อันนี้เป็นลูกค้าที่ใช้ของเราสองปีนะคะสองปีพี่เจ้านาง อ่าเนี่ยค่ะเห็นไหมอันนี้คือพวงที่เขาจับขึ้นมาว่าโหประทับใจเลยนะคะ เป็นช่อที่ โชว์ความเขียวแล้วก็แมลงกัดกินนิดหน่อย เนาะก็จะเป็นเขาสะพรึง อันนี้ก็เป็นต้นกาแฟค่ะ ต้นกาแฟพี่เขาก็ใส่ของเรานะบอกใบใหญ่มากเลยคุณอ้อย แล้วก็เม็ดกาแฟก็เต็มเลย อันนี้ของพี่เจ้านางนะคะ ภูเขาที่ติดกับเส้นอุตรดิตถ์จังหวัดลำปางเนี่ย ติดถนนเลย ติดถนนใหญ่เลย แล้วก็ ชื่อร้านกาแฟอะไรเขาสะพรึงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นกาแฟเขาสะพรึงนะคะ เป็นกาแฟร้านใหญ่เลย ใครไปก็ต้องแวะตรงนั้นน่ะ ก็มีทั้งหมดเนื้อที่ประมาณเขาสามลูกนะคะเนี่ย ก็พี่เขาก็ดีใจมากนะคะ ทำ ทำทุเรียนมาเนี่ยไม่เคยเจออะไรที่ใบมันจะงามขนาดนี้ อันนี้ต้นทุเรียนสองปีนะคะ สองปีก็จะติดลูกละ ติดลูกปีก่อนนี่เป็นอาจจะเป็นเพราะว่ามันแล้งจัดด้วยนะคะ เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้แล้วเขา เขายังไม่ได้ใช้ของเราหรอกค่ะ ดอกร่วงนะคะ แล้วพอเห็นใน YouTube ของเราว่ามันป้องกันการหลุดร่วงได้ เพราะเราจะมีตัวฮอร์โมนที่ต้านทานนะคะ ต้านทาน อันนี้ อันนี้เป็นจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยเอามาให้ดูก่อนนะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยคุย
ผมไอศักดิ์เมืองลำพูน ขนส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้ถึงที่เรียบร้อยครับ ส่งมิสเตอร์ฮิวมัสให้กับลูกค้า ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะอำเภอพนมดงรัก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ อันนี้เป็นสวนของ คุณพี่ ป้าตุ๊นะครับ ทุเรียนแกมา สั่งมาใช้ได้สองปีแล้วครับวันนี้เป็นปีที่สองนะฮะดูฮะเป็นแถวเลยครับ นี่ครับ ดูความสมบูรณ์ของต้นครับ เก็บภาพมาฝากให้กับ พี่น้องที่ใช้กับที่ใช้สวนมิสเตอร์ฮิวมัสนะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่า เอ่อในในส่วนที่ใช้ของเราเนี่ยเอ่อความเขียวนะคะแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนเนี่ยจะ จะจะจะค่อนข้างที่ดูแลได้ได้ cover นะคะแล้วก็สิ่งที่พี่เจ้านางบอกเรานี่ก็คือเขาก็ไม่ค่อยเจอแมลงนะคะเจอแต่น้อยนะแบบแบบเขาก็ไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงเลย เราต้องหว่านให้เกินปลายใบนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็กาแฟนะคะพี่เขาปลูกกาแฟนี่ค่ะใบเขียวหนามากอันนี้คือพี่เจ้านางนะคะ ก็เป็นเจ้าของเลยเนาะแกก็ดีใจมากดูสิคะใบซ้ายสุดนี่คือแบบว่าโอ้โหมันไม่สอกนั่นเลยเหรอคะ นี่อันนี้อันนี้เป็นของคุณต้นนะคะเป็นของคุณต้น คุณต้นที่เอ่อคุณพิสิทธิ์คุณต้นที่จังหวัดเลยก็เขียวหนามากคือพี่เขาประทับใจมากนี่เป็น ใบทุเรียนเนาะหนาเขียวแต่ว่ายังไม่ยาวนะคะเพราะว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ อันนี้ก็จะเป็นเงาะต้นเงาะที่น้องไม้บอกนะคะเนี่ยเห็นไหมใบเงาะนี่อย่างแบบโอ้โหเห็นแล้วก็ตกใจเลยอะไรกันนี่นะคะเนี่ยเนี่ยนี่ขนาดเราเห็นระยะไกลมากเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาถ่ายมานี่คือใบ นี่คือใบเงาะอ่ะคือเห็นแล้วมันเหมือนใบกระท้อนมากเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่าใบเงาะนี่คือเคยลูกค้าหลายคนที่ซื้อของเราขอเข้าไปดูนะคะคุณพิสิทธิ์เขาก็อนุญาตเขาก็พาดู พวกต้นนี่ตกใจมากเลยต้นเงาะโอ้โหเงาะอะไรนี่ ใบเหมือนใบแบบเอ่อเป็นใบกระท้อนชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนที่ใช้มิสเตอร์ฮิวมัสของเราเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องของ เอ่อธาตุอาหารต่างๆที่ใส่เข้าไปนะคะเนี่ยลูกค้าเราก็เราจะมีกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มใหญ่ของเราที่เป็นกลุ่มครอบครัวมิสเตอร์ฮิวมัสเราเลยนะคะรวมผลงานมิสเตอร์ฮิวมัสเห็นไหมคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นคนส่งให้เราแล้วเราก็จะมาปรับนะคะว่าเอ้ยเราทำให้แล้วมันจบไหมมัน cover ไหมทำแล้วสามารถแก้ปัญหาให้เกษตรกรได้ไหมอันนี้เป็นข้าวค่ะเป็นข้าวข้าวนา ข้าวเอ้ยข้าวข้าวหอมญี่ปุ่นนะคะเป็นน่าจะเป็น อะไรนะไม่ข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิเมื่อกี้ลูกค้าส่งมาเพิ่งมาส่งมาเมื่อวานนี้เองนะคะเป็นข้าวหอมมะลิของเอ่อจังหวัดกาญจนบุรีซึ่ง ปลูกเลยใช้มิสเตอร์ฮิวมัสของเราจะเห็นได้ว่าเม็ดนี้อ้วนมากค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม อันนี้ขนาดลูกค้าแบบถ่ายแบบนะ นี่เห็นไหมคะ ดูเม็ดเขาซะก่อน เม็ดนี่แบบอ้วนท้วนสมบูรณ์มาก และสิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าของเรานี่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วมากนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก่อนคนอื่น อันนี้เป็นข้าวในส่วนของข้าว ข้าวนี่เต็มเม็ดเลย นี่ เห็นนะคะ อันนี้จะ ใบก็ไม่มีโรคนะคะ ใบใบไม่มีโรคที่เขาก็เตรียมเก็บผลผลิตแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวสุกแล้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นในส่วนของกาญจนบุรีที่เป็นมันจะมีที่ที่คุณใช้ใช้ใช้นามปากกาว่าฟ้าหลังฝนนะคะในกลุ่มไลน์เราเนี่ย เอ่อพี่เขาก็คือบอกว่าเนี่ยนะคะข้าวอันนี้ข้าวหอมมะลินะร้อยห้าจากฮิวมัสนะ นะ ฮิวมัสไร่ละห้าสิบกิโลโอ้โห ได้หนึ่งไร่ได้ห้าสิบกิโลเหรอคะหนึ่งไร่ข้าวหอมมะลิร้อยห้า จากฮิวมัสไร่ละห้าสิบกิโล ครับ ไร่ละห้าสิบกิโลยังไม่ถึงตันเนาะ ก็มันจะมีข้าวอีกพันธุ์ที่จริงอ๋อนี่ต้นกล้าค่ะอันนี้ อันนี้ที่ตากค่ะโอ้ม่วงจริงขอโทษเลยนะคะเพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินี่ที่ตากค่ะที่ตากนะที่ตาก เอ่อทำไมได้ข้าวเท่านี้คะข้าวหอมมะลิร้อยห้า จากฮิวมัสไร่ละ ไร่ละห้าสิบกิโลไร่ละห้าสิบกิโลไม่ถึง ไร่ละห้าสิบกิโล ทำไมได้น้อยคะไร่ละห้าสิบกิโลเขาคำนวณผิดไหมคะ <laughs> มันมันไม่น่านะข้าวหอมมะลิร้อยห้าใช่ไหมคะร้อยห้าจากฮิวมัส ไร่ละห้าสิบกิโลอ๋อ น่าจะใส่ฮิวมัสของเราแค่ห้าสิบกิโลเพราะหนึ่งไร่เนี่ยเขาใช้เขาใช้อยู่อ่าสองกระสอบนะคะโอเคโอเคโอเค I get ละ get it ก็คืออ่าหนึ่งไร่เนี่ยเขาใช้แค่สองกระสอบร่วมกับการใส่ปุ๋ยของเขานะคะอ๋อแล้วก็คือใช้ฮิวมัสแค่มิสเตอร์ฮิวมัสของเราแค่สองกระสอบคือห้าสิบกิโลนะคะ ห้าสิบกิโลต่อไร่พูดง่ายๆก็คือใช้สองกระสอบต่อปุ๋ยของเขาอีกสองกระสอบหรือว่าประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็ได้ข้าวมาขนาดนี้อ๋อค่ะตกใจก็นึกว่าโอ๊ยหนึ่งไร่อะไรได้แค่ข้าวแค่ห้าสิบกิโลมันไม่ใช่ละนี่นะคะมาข้าวก็จะแบบเต็มรวงแล้วก็รวงก็โน้มหนักเลยค่ะแล้วก็ข้าวสวยมากนะคะเป็นเม็ดเม็ดอ่าเม็ดที่อ้วนด้วยนะคะอ้วนด้วยมันจะมีอีกที่หนึ่งที่กาญจนบุรีอะค่ะเดี๋ยวว่าจะไว้ให้มาดูเรื่องเกี่ยวกับข้าวโดยตรงนะว่าอันนี้อันนี้เป็นข้าวที่นึกออกแล้วนี่จังหวัดตากเขื่อนภูมิพลนะคะแล้วก็ข้าวก็อ้วนมากเลยเต็มเลยนะคะเต็มเม็ดเลยเนาะอันนี้เขาหมายถึงว่าเขาใช้แค่สองกระสอบต่อหนึ่งไร่นะคะทีนี้มันจะมีข้าวที่กาญจนบุรีเนี่ยแหละค่ะเอาพันธุ์ข้าวของญี่ปุ่นมาปลูกนะคะข้าวพันธุ์ข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นจริงๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าห้าสิบห้าวันนะคุณอ้อยประมาณห้าสิบกว่าวันเนี่ย ข้าวติดรวงและติดรวงแบบนี้เลยนะคะปกติมันต้องร้อยยี่สิบวันนะถึงจะติดรวงแต่ของเขาเนี่ยเขาปลูกข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยปรากฏว่า ได้ข้าวเนี่ย ติดรวงใน ห้าสิบห้า วันคืออัศจรรย์มาก อันนี้ก็อยากจะส่งผลงานให้กับท่านผู้ชมนะคะที่ที่ที่ติดตามเราเนาะแล้วก็ก็ได้ได้ดูการที่ตัวอย่างที่เคสที่ลูกค้าแต่ละคนที่ใช้ของเราอะแล้วก็เขาก็ส่งมาให้เราดูเราก็จะมาเผื่อแผ่กับท่านผู้ชมดูอย่าลืมนะคะถ้าใครติดตามชมน้ำอ้อยใหม่อย่าลืม ที่เข้ามารับชมใหม่อ่ะกดติดตามไว้เลยนะคะถ้าเวลาน้ำอ้อยมีอะไรน้ำอ้อยก็จะเอามารีวิวให้ดูนะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยนะคะศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ สี่ สี่นะคะก็ เอ่อถ้าใครสนใจก็โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ สี่ สี่หรือว่าศูนย์ แปด สองนะคะ ห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้าถ้าจะแอดไลน์ต้องเบอร์นี้นะคะศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้าก็ สามารถโทรมาพูดคุยกับน้องอ้อยได้เลยนะคะแล้วน้องอ้อยก็จะให้คำปรึกษานะคะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้าท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าธาตุอาหารเขาแบบถ้าเขาสมบูรณ์แล้วมองไปตรงไหนนี่เม็ดข้าวหมดเลยแบบเนี้ย ดูสิท่านผู้ชมแบบโอ้โหเห็นแล้วเราน่าภาคภูมิใจมากเลยอ่ะ เขาบอกว่านี่หนึ่งไร่เขาใช้แค่สองกระสอบเองนะคะสองกระสอบยังได้ขนาดนี้นะ สองกระสอบยังได้ขนาดนี้นะคะเนี่ยบำรุงอย่างดีเลยอ่ามันจะมีคนที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วด้วยนะคะก็คือรัดเลยนะคะเนี่ยลูกค้าก็จะบอกเราว่าเอ้ยเขาได้ยังไงเขาประทับใจยังไงบ้างอันนี้ไม่ได้ข่มขู่หรือขู่เข็นกันเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะส่งมาแบบนี้นะคะ โอ้ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยกับพี่ต้นกล้าอะนะพี่ต้นกล้าที่อยู่เอ่อเขื่อนภูมิพลนะคะจังหวัดตาก ก็จะมีของพี่เอ่อพี่น้อยพี่น้อยนี่เป็นฟ้าหลังฝนที่ว่าปลูกข้าวญี่ปุ่นแล้วห้าสิบกว่าวันเนี่ยข้าวติดรวงเต็มเลยนะคะอัศจรรย์อยู่ไม่ได้เลยค่ะต้องต้องโทรมาบอกเราด่วนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวแล้วก็เป็นสวนที่เมื่อกี้ก็จะเป็นของพี่วิสิตใช่ไหมคะที่จังหวัดเลยนะคะก็จะเป็นต้นทุเรียนของจังหวัดเลยที่ส่งสุขภาพมาให้เราดูนะคะสุขภาพของทุเรียนก็กราบขอบพระคุณคุณต้นนะคะพิสิทธิ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้เป็นเคสให้กับเราแล้วอันนี้ส่วนอันนี้เป็นของพี่เจ้านางนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะแม่เลี้ยงใหญ่แห่งเมืองอุตรดิตถ์นะคะก็ ใครไปที่นั่นต้องแวะอ่ะพระธุดงค์ท่านก็ยังแวะปักกลดนะคะหน้าสถานที่ท่านน่ารื่นรมมากแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ไปจอดนะคะหรือว่าคนที่วิ่งอะนะคะ คุณ เขาวิ่งอะไรวิ่งมาราธอนทั้งหลายก็ไปจอดที่นั่นเหมือนกันนะคะ ก็ไปวิ่ง เห็นไหมคะ ก็จะไปจอดพักที่ที่พี่เขานะคะแบบ น่าจะ มีร้านกาแฟใหญ่ติดถนนเลยเมื่อก็ยังไม่เคยไปเลยนะคะ ก็ดูว่าความสมบูรณ์ของต้นนะคะ แล้วก็ที่น้องศักดิ์ได้ส่งมาให้เราดูนะคะอันนี้ของในส่วนของน้องศักดิ์เมื่อกี้นะคะที่เปิดให้ดูเนาะก็คือต้นเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ค่อนข้างสมบูรณ์เลยอันนี้จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ผมไอศักดิ์เมืองลำพูน ขนส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้
ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เกษตรกรทุกท่านเลยนี่เห็นไหมคะ ใบก็จะสมบูรณ์เห็นใบไหมคะ ใบนี่จะสมบูรณ์นะ ใบเขาจะแบบว่า เขียวหนาแล้วก็ยาวนะคะ นี่ขนาดเขาถ่ายในระยะไกลไกลอะเนาะแล้วเราซูมเอานะคะ เราซูมจากนี่เอา ใบก็โอเคเลยสมบูรณ์นะคะ แต่เนี่ยรู้สึกว่าถ้าถ้าเหลืองแบบนี้หน่อยนึงน่าจะขาดน้ำน้ำเขาน่าน่าจะให้ไม่เต็มที่ แล้วก็อาจจะไปตอนเย็นด้วย ต้นทุเรียนเริ่มหลับแล้วเห็นไหมคะสสยบแล้ว <laughs> สยบ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของน้องศักดิ์นะคะ ที่ส่งมาจากสุรินทร์เนาะ อันนี้ก็ว่าไปออกงานนะคะ นี่จะเป็นท่าน ผู้ว่าราชการท่านท่านผู้ว่าไหมผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ ท่านรองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ ก็ มา มามาเปิดงานหน้าวันนั้น อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสีน้ำตาลก็จะเป็นพี่เออเนกแก้วกำพลนี่ก็จะเป็นนายกเทศมนตรีในพื้นที่เรานะคะ ในจังหวัดอำเภอแม่เมาะก็มาดูวันนั้นว่าออกบูธนะคะ ในในนามของการไฟฟ้าเนาะก็ของเราชนะและนะชนะเลิศในการที่จะอันนี้นี่ไปดูแลต้นทุเรียนค่ะ อยู่ในระดับต้นๆแหละ อันนี้จะเป็นทุเรียนที่มีปัญหานะคะ ค่า pH สูงมาก ค่า pH นี่อยู่ที่ ค่า pH อยู่ที่เจ็ดค่ะเจ็ด เจ็ดอัพอะนะ แล้วน้องก็ไปเบรกนะ ให้ให้เจ็ดเนี่ยมันได้มาอยู่ หกนะคะ ให้ให้มาอยู่ที่หก นี่ อันนี้ก็ไป อของพี่เนตนะคะ ของพี่เนตกับพี่อรไทย ก็เป็นปัญหาคือใบเหลืองนะคะ แล้วก็ไม่ยอมโตเนาะ อ่ะอันนี้ อันนี้น้อยน่าจะ
เออปีกลับเนี่ยแล้วกระทายน้องไปก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวมันถอยไปติ๊กติ๊กนะปักคิดบนเด้อเอาถ่ายยัง
ค่ะ
ถ่ายแล้วเหรอ โอเคค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ พอเราใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวอ้อยวัดเลยนะคะอ่าพี่พี่อะไรมาดู นะคะ เรามาดูพร้อมกันว่า เนี่ยนะคะ ก็ร่องรอยเราใส่เนาะทีนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมบางคนบอกอ่าก็แกใส่มาซะอัดซะเต็มรูมันก็ต้องได้ไม่ได้งั้นน้ำอ้อยควักก่อนนะคะ ควักให้มันพอดีพอดี เสร็จแล้วน้ำหวดลงไปแล้วนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนาม นี่จะได้เห็นด้วยว่าเราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะท่านผู้ชมเขาจะได้ช่วยดึงไนโตรเจนลงเขาไม่ได้แย่งปุ๋ยนะ เพราะว่ามิสเตอร์ฮิวมัสเรานี่ลงไปลึกนะคะ ขอให้มีน้ำนำพานะ เพราะว่าตัวเราจะมีแคลเซียมด้วย แคลเซียมเรา เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่ะท่านผู้ชมดูนะ ว่าน้ำว่าจะปักแล้วนะ เดี๋ยวพี่ให้พี่ ให้พี่อะไรมาดูกับพี่เนมาดูอ่ะดูซิว่าเราจะกระชากดึงมาให้พี่เขาเท่าไหร่ เมื่อกี้มันเจ็ดนะ ตีมาเท่าไหร่ ค่าที่เราต้องการอย่าลืมว่า ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ เริ่มเบรกแล้วนะคะ เริ่มเบรกแล้ว นี่ขนาดเอาน้ำหวดเลยนะ ต้องขอบคุณพี่เอ่อ พี่ชัดชัยนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ น้ำตกไซโยกที่แบบว่าแนะน้ำอ้อยนะว่า คุณอ้อยถ้าของคุณดีเนี่ย พอวัดดิน สี่จุดห้า ปุ๊บผมโรยปุ๋ยคุณไปใส่ราดน้ำไปนี่นะคะยังแฉะอยู่นะพอน้ำหวดปุ๊บของคุณวัดเนี่ยต้องได้ค่าอยู่ที่หกนะเบรกจึกนะคะท่านผู้ชมดูนะนี่ไม่ได้เป็นการเล่นกลนะคะหกนะเมื่อกี้เกือบเจ็ดนะพี่แนนเนาะ เมื่อกี้เกือบเจ็ด โอเคเยี่ยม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 ค่ะต้องตบมือภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสต้องขอบคุณน้ำอ้อยด้วยนะคะเก่งและอัจฉริยะมากค่ะท่านผู้ชมนี่
ไม่มีใคร
นะคะดึงมาได้แล้ว ห้าจุดห้า ถึงหก เนาะเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้หกพอดีเนาะ
ใช่เพราะนั้นค่าที่จะทำให้ยอดมันเดินได้หรือว่าการปรับค่า pH ดินนะคะไม่ว่าดินจะเป็น สี่จุดห้า หรือเป็น เจ็ด ถ้า เจ็ด เนี่ยส่วนแรกเลยนะคะที่น้ำอ้อยทำเนี่ยนี่ถือว่าเป็น อี พี หนึ่งนะของดินที่เป็นด่างถ้าใครเจอแบบพี่เนนกับพี่อรไทยโทรมาหาน้ำอ้อยเลย ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะน้ำอ้อยยินดีที่จะให้ข้อมูลว่าควรจะเอาอะไรใส่นะคะจะได้ปรับมันถูกนะเพราะฉะนั้นน้ำอ้อยยินดีที่จะให้ข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของเกษตรกรได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวน้ำอ้อยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็ดูนะเนี่ยค่านะคะนะอ่ะพี่อะไรดูก่อนค่าเนี่ยตีว่าเป็นหกนะแล้วเสร็จแล้วพอเขาน้ำหวดลงเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่ม เข็มจะเริ่มตีย้อนกลับนะคะให้มาอยู่ที่ ห้าจุดห้า น้ำอ้อยพูดถูกไหมดู นี่ไม่ใช่การเล่นกลนะคะคุณผู้ชมอันนี้เครื่องที่จากญี่ปุ่นนะคะเราสั่งมาจากญี่ปุ่นนะ ไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้โฆษณาอะไรแบรนด์เขานะ แต่ว่า ค่าของเขาค่อนข้างแม่นยำแล้วค่าเครื่องเพิ่งมาได้สองวันนี่คือค่าที่เราต้องการเห็นไหมพี่อะไร เราไม่เห็นพร้อมกันเลยใช่ไหมฟ้าดินเป็นพยานตอนนี้ฟ้าขะลึ่งขะลึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะฟ้าขะลึ่งขะลึ่งแล้วนะคะเขาขู่ก็คือที่จริงแล้ว ห้าจุดห้า นี่เป็นค่าที่น่าพอใจมาก ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ดึงจากเจ็ดลงมาเท่ากับหกนะคะตอนแรกหกแล้วตอนนี้เข้ามา ห้าจุดห้า ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยอดพี่จะต้อง
อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูนะคะว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันมีเลขเก่าอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไม่ เร่งดูให้เพราะว่าตอนที่เข้าไปดูเนี่ยคือสวนพี่เขามีปัญหาไม่น่ามีแล้วค่ะเพราะว่าอันเนี้ยใบมันแบบสลดหดหู่มากนะคะใบนี่จะแบบ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าณตอนนั้นนี่คือเอาเอามาให้ <laughs> ดูวันเดือนปีเกิดไม่เลยนะก็อันนี้ก็เอ่อ ตอนที่ไปดูของพี่เขานี่เริ่มแย่มากแล้วล่ะค่ะแล้วก็ปรากฏว่าพอเราดูเอ้า เนี่ยค่ะใบมันอะ ใบ อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนั้นนี่ใบเหลืองแบบทั้งต้นเลยเหลือง เขาก็ไม่รู้เป็นไรนี่เริ่มใส่ของเราแล้วนะคะ เริ่มใส่ของเรา แล้วก็ตอนนั้นนี่คือใบเหลืองทั้งต้นเลยร่วงแล้วนะคะร่วงเนี่ยเห็นไหมคะต้นสภาพต้นนี่เหลืองเลย แล้วก็จะร่วงหมดแล้วอะค่ะ คือแบบมันมันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร พี่เขาบอกมันไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็ไม่มียอดอ่อนอะไรขึ้นเลย ตอนนี้รอดพ้นแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้ำอ้อยแล้วก็มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยด้วยนะคะอัจฉริยะจริง ๆ นะคะ ก็ช่วยดึงค่าให้พี่เขาปรากฏว่าดินเป็นด่างค่ะท่านผู้ชมไม่ค่อยเราไม่ค่อยเจอนะ เราเราจะไม่ค่อยเจอดินที่เป็นด่างเท่าไหร่ ปรากฏว่านี่ดินเป็นด่างค่ะ ก็น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้พอละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปโอ้โหนี่ยี่สิบกว่านาทีแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าใครมาติดตามน้ำอ้อยใหม่นะคะ ดูดูเพิ่งเจอน้ำอ้อยเนี่ยกดติดตามไว้เลย แล้วก็ เอ่อถ้าเป็นกำลังใจให้ก็กดไลค์ให้นิดนึงก็ดีนะคะ จะได้รู้ว่ามีคนติดตาม มีคนรับชมเราแล้วชอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมีคำติชมอะไรก็ยกหูมาหาน้ำอ้อยได้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรที่น้ำอ้อยบอกในในคลิปก็ได้หรือว่า ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่มีไลน์เนาะก็สามารถที่จะยกหูแล้วถามน้ำอ้อยได้เลยนะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แล้วก็น้ำอ้อยยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็แก้ไขในส่วนของทุเรียนที่มีปัญหาทั่วประเทศนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำอ้อยจะไม่ไม่ได้ปลูกทุเรียน แต่ว่าเราก็คว่ำวอร์ดมา หก ปีแล้วนะคะ เข้าปีที่ หก แล้วที่เราแก้ไขรอดพ้นหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่สุดยอดแล้วนะคะ แล้วก็เอาโรคต่างๆอยู่ ตอนนี้เราก็มีตัว healing หลายตัวเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ทำการดูแลทุเรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็โทรมาติดต่อน้ำอ้อยที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 นะคะน้ำอ้อยก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูเรื่อยๆนะน้ำอ้อยมีข้อมูลอะไรก็จะเอามาให้ดูได้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วก็โทรมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ของวันนี้ที่เอาผลงานของลูกค้าหรือผลงานที่เราไปแก้ไขมาให้ดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาติดตามใหม่อย่าลืมนะคะ ขอคนละแชร์หรือว่าการกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็โทรปรึกษาน้ำอ้อยที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 ได้เลยค่ะ วันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ